มาถึงเกมที่ราชนาวีพบกับบางกอกกลาสนะครับคู่นี้เสมอกันไปแบบจืดชืดศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับบางกอกกลาสได้แต้มแรกในฤดูกาลนี้แล้ว
ครับ
แต่ต้องบอกว่าเป็นแต้มที่น่าผิดหวังมากรูปเกมเนี่ยไม่ได้เหนือกว่า แล้วก็ไม่ได้ดีเลยในเกมนี้
ครับ บางกอกกล๊าสหมายมั่นปั้นมือว่าจะเก็บสามคะแนนแรก
ครับ อือฮึ
ในนัดนี้นะครับเพราะว่าสองนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปเยือนโคราช
ครับ อืม
ไปเยือนบุรีรัมย์
ครับ
นะครับแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งยังหาประตูแรกของฤดูกาลพร้อมกับแต้มยังไม่เจอ
ใช่ครับ
แม้ว่านัดนี้จะจบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์กับราชนาวีทีมที่ดูแล้วเป็นรองสุดกู่นะครับ
ครับ
แต่บางกอกกล๊าสด้วยรูปทรงด้วย ภาพรวมต่างๆของทีมเนี่ยต้องบอกว่าสอบตกมากๆโดยเฉพาะสี่นักเตะต่างชาติวันนี้แมตต์สมิธกองหลัง
ใช่ครับ อ่า
เล่น ผมว่ามี
โรยลาลงไปเยอะ
พลาดเยอะมาก
ครับ
สามนักเตะต่างชาติอย่างเมนดี้นี่ตัวสุดท้ายที่เปลี่ยนลงมายิง
ครับ
จ่อจอ
ไม่เข้า
ไม่เข้ามาริโอยูรอฟสกี้
ก็ฟอร์มตกแบบ
ครับ
น่าใจหายเหมือนกันอาเดียโตติก็ยังไม่แผงนิดเลยในสามเกมที่ผ่านมา
อืม ครับ รวมถึงนักเตะไทยในบางกอกกล๊าสพึ่งทิติพันธ์เยอะมาก
ครับ อืม
ทิติพันธ์ทำงานหนักมากแม้ว่าจะรู้ว่าค่าเหนื่อยค่าตัวมหาศาลถึงสามสิบล้านกว่าบาทนี้นะครับแต่ว่าด้วยนักเตะที่พึ่งนักเตะคนเดียว
ใช่ครับ อือฮึ อืม
และที่พันวิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าบางกอกกล๊าส ถ้ายังไม่ปรับทีมยังไม่ปรับเกมยังไม่ปรับรูปแบบการเล่นบางกอกกล๊าสก็จะอาจจะเป็นทีมธรรมดาที่จบอันดับห้า หก เจ็ดทั้งที่งบประมาณสูงมากนะครับ
อือฮึ ใช่ครับขณะที่ราชนาวีเกมนี้ต้องบอกว่ามาดีมากนะครับ
ครับ
น่าจะเป็น ผู้ที่ชนะได้ด้วยแต่ปัญหาของพวกเขาคือ
โอ้โหครับ
จังหวะจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคมเลย
เหมือนเหมือนกับนัดแรกนะครับราชนาวีเนี่ยมีโอกาสยิงอุบลตั้งแต่นัดแรกที่พวกเขาเหลือสิบคนเนี่ย
ครับ อือฮึ
เยอะมากแต่ยิงได้แค่หนึ่งประตู
อืม
เช่นเดียวกับนัดที่สองที่บุกไปเสมอชลบุรี หนึ่ง หนึ่ง
ครับโอ้โหน่าจะยิงได้เยอะเหมือนกัน
มีโอกาสเยอะเช่นกันนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกับวันนี้มีโอกาสไม่ต่ำกว่าห้าครั้งในกรอบหกหลานะต้องใช้คำว่าหกหลาเท่านั้นเองแต่ว่าสุดท้ายก็ยิงไม่เข้ากรอบก็ทำให้แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับราชนาวีมีห้า
อืม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
บางกอกกล๊าสเก็บคะแนนแรกของฤดูกาลได้แล้วครับ